สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมา นำท่านผู้ชมแก้ปัญหาปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟหรือว่าเตาเสียบของเราเนี่ย มันใช้ไฟหนักเกินไป ผมก็เลยจะมาทำการ หาวิธี ที่เราจะ นำไฟมาใช้ ให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยและก็อย่างประหยัด จะต่อไฟพ่วงไฟ เราก็ จะมาทำยังไง โดยที่เราไม่ใช่ช่างไฟนะครับท่านผู้ชม มาลองดูกันว่าปัญหามันเป็นยังไงว่าท่านผู้ชมมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่า นี่ครับท่านผู้ชม มาดูครับ นี่ครับ ปลั๊กไฟของผมครับมีทั้ง กาน้ำร้อน ตู้เย็น หม้อหุงข้าว นั่นข้างล่างมีอีกเพียบเลยครับนั่นนะ แถมยังมี เครื่องซักผ้าอีกครับ นี่มีเครื่องซักผ้าอีก อยู่ด้านในครับ ครับนั่นยังมีคอมพิวเตอร์อีก ซึ่งใช้ปลั๊กไฟขนาดนี้ผมว่ามันเกินโหลดครับท่านผู้ชม เราจะทำยังไงจะหา ปลั๊กพ่วงยังไงหรือว่า จะเดินสายยังไงทำให้ปลอดภัยและประหยัดมากที่สุด ตัวเนี้ยผมจะพามาท่านผู้ชมมาหาวิธีโดยที่ว่า คอนเทนต์ของผมคือว่า ประหยัด ปลอดภัย แต่ราคาถูกครับท่านผู้ชม ครับมาเริ่มหาสูตรกันเลยครับผม เอาพูดกันไปไวๆเลยนะครับ สูตรมันมีอยู่ว่า P เท่ากับ I คูณ E นี่ครับสูตรนี้ คือถ้าเกิดเราไม่ใช่ช่างไฟนะครับเราจะไม่เคยได้เรียนมาครับ ส่วนที่เราเคยได้เรียนมานะครับสำหรับคนที่เคยได้เรียนมัธยมนะ เราจะเคยเห็นแค่ว่าที่ว่า E เท่ากับ I คูณ R นะครับ อันนี้เป็น สูตรตอนที่เราเรียนมัธยมครับคือตัว E นี่เป็นค่าความต่างศักย์ ตัว E เท่ากับ กระแสนะเป็น M ตัว R นี่น่าจะเป็น ความต้านทานครับมีหน่วยเป็นโอห์มนี่ครับ คือเราเรียนแค่นี้ ตอนม.2 หรือม.3 แล้วก็จำไม่ได้เลยครับคือเราไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่เนี้ยเราไม่เคยเรียนครับ ผมก็ไม่เคยเรียนครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเป็นช่างไฟจะไม่เรียนผมจะมาแนะนำให้ท่านได้รู้ว่าสูตรเนี้ยมันใช้อย่างไร คือเราคิดแบบชาวบ้านครับ ผมรู้ว่าทุกคนน่ะหลายคนครับหลายคนไม่ใช่ทุกคนหลายคนเนี่ยจะต่อไฟเดินสายไฟเป็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่า ไอ้สายไฟที่เราเลือกใช้มาที่เขาเล่ามา ไปหามาจากไหนทำไมต้องใช้สายขนาดไหน ถ้าเกิดท่านผู้ชม ดูคลิปของผม ท่านผู้ชมจะรู้เลยว่าทำไมเราหากระแสไฟมาจากไหน ใช้ไฟใช้ขนาดสายไฟกี่แอมป์กี่มิลอะไรเงี้ย เราจะรู้นะครับ มาเริ่มมาเลย ตอนเนี้ยเราไม่ใช่ช่างไฟเราคิดง่ายๆว่าตัว P เนี่ยเป็น power ของไฟนะครับ ให้เราคิดเป็นวัตต์ครับ วัตต์ มีตัวแทนเป็นวัตต์คือตามเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจะเขียนอยู่แล้ว ตามสติกเกอร์ที่เราซื้อมาใหม่ๆมีหน่วยเป็นวัตต์ เอาวัตต์เลยครับหน่วยเป็นวัตต์ ตัวนี้เท่ากับวัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้ I นี่เท่ากับ แอมป์ครับ I นี่เท่ากับ แอมป์ แอมป์ มีหน่วยเป็นแอมป์ครับ เป็นกระแสไฟกระแสไฟนะ กระแสไฟมีหน่วยเป็นแอมป์ เป็นแอมป์ นะครับมีหน่วยเป็นแอมป์ คูณด้วย แรงดันไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์ครับมีหน่วยเป็นโวลต์ โวลต์ นี่ครับ ถ้าเรารู้หลักว่า เราจะหาสายไฟเราต้องหาแอมป์ครับเราต้องหากระแสว่าไหลผ่านตัวนำตัวนี้ เราจะต้อง นำเอากำลัง ไฟของที่ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราใช้ก็คือตัววัตต์นะครับ พลังงานที่เราใช้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราใช้ไปกี่วัตต์กี่วัตต์ทุกเครื่องใช้ไฟฟ้ามารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนโวลต์เราจะได้ต่อปลั๊กไปถูกที่และปลอดภัยก็ไม่ใช่ถูกที่นะผมพูดก็ ไปถูกต้อง และปลอดภัยคือเราสามารถใช้สายขนาดไหนไม่ร้อนเกินไปแล้วไม่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่เกิดการอาร์ค เรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ ให้ เอาวัตต์ มาบวกกันทั้งหมดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะมีกี่วัตต์ที่ใช้พลังงานมันยกตัวอย่างเช่นตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์อะไรเงี้ย มาใช้มาบวกกันแล้วมาหารด้วยจำนวนโวลต์โวลต์ก็คือ ตามบ้านของเรานะครับ จะ220โวลต์ บ้านของเราธรรมดานะครับ ถ้าเกิดบ้านใครเป็น380โวลต์เป็นไฟ3เฟสอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วครับ คือบ้านเนี่ยต้องมีกิจการเป็นมอเตอร์3เฟสมีปั๊มลมใหญ่ นี่ครับ แต่โดยบ้านทั่วไปชาวบ้านของเราธรรมดานะส่วนใหญ่จะเป็น220โวลต์เราเอา จำนวนแอมป์ทั้งหมดเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทั้งหมดนะ มาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนโวลต์เราจะได้กระแสครับว่าได้กระแสกี่แอมป์แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเอาตัวแอมป์เนี่ยไปหาค่าตารางของสายไฟฟ้า อ้าว ผมจะยกตัวอย่างให้จริงๆเลยนะครับ เป็นชีวิตจริงครับ ของตัวผมเองบ้านผมที่ว่าผมจะต่อมาเนี่ยที่ว่ามันเกิดปัญหาอยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยครับ ว่าเราดูตรงไหนครับ เราดูตรงที่สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์พัดลมเดี๋ยวดู พัดลมครับ นี่ครับ สติกเกอร์พัดลมครับ กลับด้านกลับด้าน นั่นครับ มันจะเขียนว่า220 โวลต์ ท่านผู้ชมไหนนี่220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์60 วัตต์ 0.25 แอมป์นี่ครับ นี่พัดลม นี่ครับให้ท่านไปหาตรงเนี้ย หม้อหุงข้าวใช้กี่โวลต์ใช้กี่วัตต์เอาวัตต์นะครับ หม้อหุงข้าวเราใช้กี่วัตต์ ตู้เย็นเราใช้กี่วัตต์พัดลมเราใช้กี่วัตต์ไฟเราใช้หลอดไฟกี่วัตต์ ท่านผู้ชมหาหมดแล้วมาบวกกันครับ ถ้าเกิดสติกเกอร์มันเลือนลางเราก็ไป search ครับไป search หาว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นของเราเนี่ยใช้พลังงานกี่วัตต์ แล้วมาบวกกันเอาตัวอย่างจริงเลยนะครับผมพูด ให้ไวเพราะว่า คลิปผมมันยาวแล้วครับผมไปดูมาแล้วครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าผมเท่าไหร่ผมจะเป็นตัวอย่างให้ดูตัวอย่างจริงนะครับ เครื่องซักผ้าผมใช้ 1,350 วัตต์ ก็หม้อหุงข้าว600 วัตต์600 วัตต์นะครับ กระติกน้ำร้อน750พัดลมเมื่อกี้เนี่ยครับ60 วัตต์ ตู้เย็น70 วัตต์ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมันจะมีลิงก์มาว่า400 ถึง 500 วัตต์ ครับลิงก์ของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะตัวเนี้ยของผมเนี่ย ให้เราเอาค่า max เลยครับค่า maximum ที่ว่า จำนวน load เต็มนะครับให้เอา500มาคิดนะครับอย่าเอา400นะครับให้เอา500มาคิด แล้วก็หลอดไฟอีก60วัตต์นี่ของผมอันนี้จริงจุดจริงที่ผมจะต่อมานี่นะครับ เพราะว่าผมใช้สาย 0.5 ครับสายเดิมผมเนี่ยร้อนแป๊ดเลยครับ ตอนนี้เรามาบวกกันหมดบวกก่อน บวกเสร็จ จะได้ ได้ 3,390 วัตต์ครับนี่ จะได้เท่ากับ ใช้กำลังไฟทั้งหมดใช้พลังงานไฟทั้งหมด390 วัตต์ แต่ถ้าเกิดผมบวกผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เอาจำนวน 3,390 วัตต์มาหารด้วยจำนวนโวลต์ครับ อันนี้นะครับ ดูก่อน
พ่อนี่นะปาซี่
ครับขอบคุณค่ะ เอาจำนวน 3,350 เอ้ย90 วัตต์ขอโทษทีครับ 3,390 วัตต์หารด้วยจำนวน แรงดันไฟของเรา220 โวลต์ จะได้เท่ากับ 15.4 แอมป์ เนี่ยมันได้ 15.4 แอมป์ครับท่านผู้ชม แต่ให้เราปัดให้เราปัดขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเราเผื่อโหลดครับเผื่อเราใช้ไฟฟ้าเกินหรือว่าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเพิ่ม ให้เราคิดเป็น 16 แอมป์นะครับ ที่เราคิดปุ๊บเราบวกเพิ่มครับปัดให้มันเป็นถึงไม่ถึง5ก็ช่างมันครับปัดให้มันเป็น16 แอมป์ พอเราได้จำนวน กระแสไฟฟ้าที่เราจะ โหลดผ่านตัวนำเสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมไป search หา Google ครับ Google มีครับ มีตารางอยู่ครับที่ Google หรือว่าโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยไปปริ้นมาเลยครับนี่ตัวนี้อ้าวได้แล้วไปปริ้นมาครับ ขนาดกระแสของไฟฟ้าของทองแดงหุ้มฉนวนครับ ให้ท่านไปหาเลยครับว่าท่านจะเอาแบบไหน มันจะมีหัวข้อให้ว่านี่ สายเดินอากาศสองเส้นครับสองเส้น สายร้อยท่อที่เป็นโลหะสายร้อยท่อที่ไม่เป็นโลหะอันนี้ผมของผมเอางานจริงนะครับ ของผม เอาเป็นที่ว่าร้อยท่อไม่เป็นโลหะ ไล่ลงมา16 แอมป์ไม่มีครับเอา17ครับให้เพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่า10 16ไม่มีเอา10อะไร15อะไรไม่ใช่นะครับเอาเพิ่ม ให้เป็น17 แอมป์แล้วเนี่ยผมร้อยผมกรีดไว้เนี่ย ก็ไล่มาไล่มาปุ๊บ ได้ 2.5 ครับ สาย 2.5 ตารางมิลเห็นไหมครับ ขนาดสายที่เราจะซื้อมา นี่จำนวนข้างในเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงอะ เนื้อทองแดงข้างในเนี่ยครับนี่ เนื้อทองแดงตัวนี้ ให้ 2.5 ขนาด 2.5 สมมติถ้าเราไปซื้อสายพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงที่ว่าเป็นปลั๊กสามตาธรรมดาของเรานะครับ นี่ครับปลั๊กสามตานะ สามตาปลั๊กสามตา ให้ท่านฮะเอาสาย 2.5 ไม่น่าจะมีครับให้ท่านเอา2เส้นครับแยกมา2เส้นนะอย่าเอามาเส้นเดียว เอา 1.5 หรือว่า 1.0 ก็ได้ครับสายพ่วงอ่ะปลั๊กพ่วงนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อ 2.5 ไม่มีถึงเรามันมีปุ๊บ ไอตัวงาที่เราเสียบเข้าไปกับเต้าเสียบนะครับมันจะไม่แน่นเหมือนเดิม นะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยตัวเนี้ย เพราะว่าทุกอย่างมันต้องแน่นครับในการ ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าถ้าเราเอาปลั๊กตัวผู้ไปเสียบกับเต้าเสียบตัวเมียแต่ว่าเราใช้กระแสไฟ ถึง 16 แอมป์เนี้ย ยังไงก็ไม่ปลอดภัยครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกใช้สองปลั๊กนะครับ เนี่ย เลือกใช้2ปลั๊กแยกกันเครื่องซักผ้ากับหม้อหุงข้าวก็คุณจะแยกกันเครื่องซักผ้าใช้อันนึงแล้วก็หม้อหุงข้าวใช้อันนึงไม่ใช่ว่าไปใช้รวมกันหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้ากาน้ำร้อนตู้เย็นอะไรรวมกันหมดไม่ใช่ครับให้แยกเป็น2ปลั๊ก นี่ครับ พอได้ค่าที่เราจะไปเอาสายไฟแล้วขนาด 2.5 ตารางมิลนะครับ เราก็ไปซื้อของแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาซื้ออุปกรณ์มาครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมก็ไปซื้อของมาแล้วครับนี่ รายการของ จะมี ท่อเหลืองสี่หุ่นท่ออ่อน ท่ออ่อนก็คือ ท่อเฟกนะครับ ท่ออ่อน ท่อเฟก ครับ อันนี้กามปูขันไปครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยควรจะรู้น่าจะ ทำเป็นครับ แล้วก็ ขันสกรูลงไปแล้วปุ๊บ แล้วก็ เอาท่อ ตอกลงไปในนี้ครับ ผมพอให้ดูพอสังเกตครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับ อะไรผมซื้อมาอยู่698 บาทครับ ผมจะมาต่อปลั๊กของผม แต่ทางร้าน
นี่ไงพ่อของจริง
เขาคิดครับ670เขาลดให้ผม นะครับเพราะว่าผมซื้อ แท่งกาวด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราลดแท่งกาวลงก็อยู่ประมาณ600ครับประมาณ500กว่าบาท นี่ครับสายไฟครับ สายไฟขนาด1 คูณ 2.5 นี่ครับ สายดำนี้ ผมจะเอาเป็นสายกราวนะครับ ส่วนสายแดง จะเอาเป็นสายลาย สายลายภาษาชาวบ้านเราก็คือเอาไขควงเช็คไฟไปแล้วมีไฟนะครับ ไขควงเราจะแดงวาบเลยครับตัวเนี้ย ส่วนสายโอ้ยผมพูดผิดครับสายดำผมจะเอาเป็นนิวตรอน ขออภัยด้วยนะครับสายดำเป็นนิวตรอน สายแดงเอาเป็นลาย ส่วนสายสีเขียวจะเอาเป็นกราวครับนี่ครับ ซึ่งจะเล็ก กว่าสายอื่นครับเพราะว่าผมเอาเป็นสายขนาด 1.5 เพราะมี หัวหน้าช่างไฟที่ผมทำงานอยู่นะครับเขาเป็นเกี่ยวกับช่างไฟโดยเฉพาะเขาแนะนำมา เราต้องเชื่อครับช่างไฟแนะนำมาแล้ว ส่วนสูตรที่ผมได้มานี่คือเป็นลูกพี่ใหญ่ผม ครับสอนมา รับรองถูกแน่นอนครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชม ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะ ให้กลับไปดูหลายๆรอบครับนี่ครับ เนี่ยครับดูหลายๆรอบผมเขียนไว้ ให้ดูหลายรอบนะผมเขียนไว้หลายใบด้วยนะ ครับผมพยายามให้ท่านผู้ชมเข้าใจ ไปดูว่าผมเข้าสายแบบไหน ครับมาดูการเข้าสายต่อเลยครับ นี่ครับ ท่านจะมองเห็นนะครับเนี่ย เขาเขียนว่า L L นี่ให้เอาสายลายเข้านะครับ สายลายอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราเสียบ เช็คแรมลงไปแล้วครับไฟจะแดงวาบ นี่สายดิวตรอน นี่สายกราวให้ท่านผู้ชมทำการต่อให้ถูกนะครับไม่ใช่เอาสายนิวตรอนไว้บนเอาสาย ลายไว้ล่าง นี่ครับ พยายามทำให้ถูกถึงเราไม่ใช่ช่างไฟก็จริงครับ เราควรจะทำให้ถูกต้อง นี่ครับ เข้าสายครับเห็นไหมครับผมเอาลายสีแดงที่ผมว่าน่ะ เอาใส่ข้างบน ส่วนนิวตรอนผมใช้สีดำผมก็จะใส่ข้างล่าง ส่วนกราวก็คือ สีเขียว ปกติมันจะเป็นเขียวเหลืองนะครับแต่ว่าไม่มีผม ไม่รู้ว่าจะซื้อไงผมเอาสีเขียวมาเป็นแทน ใส่ประกอบ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับมันจะ เหมือนเนี้ย ผมมือเดียวผมก็เลยทำไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขันเรียบร้อย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ต่อเสร็จแล้วนะครับดู เนี่ยผมเดินสายไปครับ เดินท่อครับเดินท่อ ตรงไหนที่เป็นโค้งเราก็ใช้ท่อเฟกนะครับเนี่ย ท่อเฟกงอได้ ต่อไปครับ นี่ครับ ตรงไหนที่เป็นข้องอเราก็ใช้ท่อเฟก ต่อ ความยาว10 เมตรครับท่านผู้ชม จากปลั๊กที่ผมแก้ไขเนี่ยไปถึง ไปถึงเบเกอร์ครับ จำนวน10 เมตรครับใช้ความยาว10 เมตร ผมใช้เงินไปอยู่600กว่าบาทครับ นี่ถ้าเกิดหักแท่ง ground ออกนี่น่าจะไม่ถึง600ได้ซ้ำไปครับประมาณ500กว่าบาท เราสามารถทำได้ครับโดยที่ว่า ไม่ใช่ช่างไฟครับผม เดี๋ยวไปดูไปเข้าคัดเอาท์ก่อนครับว่าเข้าแบบไหน นะครับท่านผู้ชม เนี่ย เวลาเข้าสายครับ นี่เวลาเข้าสาย นี่ครับนี่สายลายครับ สายลายผมที่ว่าผมเดินมานะครับ เนี่ย ผมเดินมานี่อันนี้ท่อผมเดินนะครับอันนี้ท่อมาจากที่ผม ต่อเข้ามาจากการไฟฟ้าครับ เนี่ย ส่วนตัวนี้ผมเดินมาจากจุดที่ผมไปต่อมาเมื่อกี้ครับผมแก้ปัญหาปลั๊กของผมเนี่ย เดินมานี่ปุ๊บ ผมเอาสายแดงเป็นสายลายครับ นี่ มาเข้ากับเบเกอร์ตัวนี้ครับ32 แอมป์นะตัวนี้ ใช้32 แอมป์ผมก็คือว่าผมใช้ไฟเยอะข้างล่างครับ ก็มาเข้าตัวนี้ปุ๊บ ส่วนสายเขียวเป็น ground ground ก็ให้เอามาลงมาไว้ฝั่ง bar ground นะครับนี่ ท่านผู้ชมจะเอาไปอย่ามาฝั่ง bar neutral นะครับเนี่ย ฝั่งนี้เป็น bar neutral บางคนจะไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเอา กาวดูเราเนี่ยสังเกตดูง่ายนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยสายเนี้ยจะลงแท่งกาวสายเนี้ยจะเป็น ground ตามจุดอื่นตามเบเกอร์ตัวเนี้ยเนี่ย ครับมันต้องแยกกันนะครับว่า บาร์เป็น bar ของ ground และ bar neutral นะครับ ต่อให้ถูก นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชม ผมก็ อยากจะให้ท่านผู้ชม ได้ต่อไฟ มาใช้หรือว่าเดินปลั๊กพ่วงมาใช้ อย่างปลอดภัยและถูกวิธี และที่สำคัญ คือประหยัดครับ ผมใช้งบ แค่ประมาณไม่เกิน600กว่าบาท ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีแท่งกราวที่เขาเดินมาแล้วท่านผู้ชมเดินมาจุด ที่ท่านผู้ชม ต้องการที่จะเดินก็คงจะไม่ ถึง600หรอกประมาณ500กว่าบาท และ ปลอดภัยสำหรับพวกเราที่เราไม่เคยเป็นช่างไฟนะครับไม่ได้เรียนทางด้านสายไฟฟ้ามาโดยเฉพาะ เราจะได้รู้ว่า เราต้องการตัวนำไฟฟ้าที่ว่า โหลดกระแสไฟฟ้าได้ เท่าไหร่ เนี่ย ผมต้องการแค่นี้แหละครับ ที่สำคัญ ขอให้ ท่านผู้ชม สุขภาพดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ